สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ กับผมวุฒิเพชรยนต์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้คือตัว Toyota อัลติส นะครับ เป็นโฉมใหม่โฉม new และคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด สีพิเศษ สีนี้มาเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะครับ มาปุ๊บแล้วเป็นออกไวมากๆนะครับ รุ่นนี้สีนี้นะครับ ใครมองหาอยู่จัดไปคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่น มือเดียว ประวัติเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับ ตรวจสอบเช็คได้นะครับ รถไม่มีช้ำนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นสภาพแรกรับ เอาไปผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ เดี๋ยวบอกราคาเลยคุณผู้ชมไม่ต้องรุ้นไม่ต้องรอท้ายคลิปนะครับ ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ ราคาขายอยู่เพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม ปกติรุ่นนี้สีนี้เลขไมล์เก้าหมื่นแบบนี้ราคาทะลุห้ากว่าแน่นอน แต่วันนี้สุดคุ้มครับ สี่เก้าเก้า ผ่อน แปดพัน กว่าสนใจรีบเลยคุณผู้ชม รายละเอียดตัวรถก่อนปรับสภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพามาดูพามาไล่รับชมกันเลยนะครับ ตัว New นะครับ ตัว G ไฟหน้าเนี่ยแน่นอนฮะโฉมใหม่ถูกปรับถูกเซตมาใหม่แล้ว ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอ่าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วเรียบร้อย มีไฟ daytime นะครับเป็น แอล อี ดี อยู่ตรงด้านข้างนะปลายนิ้วชี้ผมมีนะสองจุดมีมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟลงไฟเยอะเรามีมาให้ครบ แต่ว่าตัว G เนี่ยเขาจะไม่มีแค่ตัวไฟไฟตัดหมอกข้างล่างอย่างเดียวนะครับ ถามว่า มันก็ไม่ได้แย่คุณผู้ชมแต่ถ้าใครสนใจนะเรื่องของตัวไฟตัดหมอก แนะนำฮะ Shopee Lazada search หาได้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกคู่หนึ่งราคาพันกว่าบาทเองนะ รถ อัลติส Toyota อะไหล่ถูก ใครอยากจะแต่งอยากจะใส่ออปชั่นเพิ่มเติม search หาเลยฮะ ไม่ยากติดตั้งง่ายนะติดตั้งเดี๋ยวเราไปร้านประดับยนต์ก็ได้นะเสียค่า ติดตั้งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะค่าครูก็จบแล้วนะที่เหลือเราก็ได้ตัวหน้าตาหล่อๆไว้ใช้นะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยประหยัดกว่ารุ่นอื่นๆนะครับใน segment ราคาพอๆกันนะยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นตัวอันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะนะครับยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเป็นในกลุ่มของพวกตัว Honda เนี่ยนะรถราคา weight เดียวกันเนี่ยนะตัวคู่ปรับที่ segment เดียวกันเนี่ยนะครับเราแต่งชิ้นชิ้นส่วนการแต่งต่างๆเนี่ยราคาสูงกว่าอย่างแน่นอน อันนี้รับประกันนะครับเชื่อผมนะฮะโตโยต้าถูกนะเผื่อใครอยากจะไปต่อยอดจะไปทำอะไรเพิ่มเติมจัดไป สี่เก้าเก้า ผ่อน แปดพัน คุ้มค่า ไฟหน้าใสกริบนะครับมาเข้าเรื่องต่อ ไฟหน้าใสเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บงานไม่ต้องไปขัดไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะครับสีสันสวยเดี๋ยวผมต้องส่งเคลมสีก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องส่งรถไปเข้าอู่สี เพราะว่ารถที่เราเข้ามาใหม่เนี่ยต้องมีการเคลียร์ต้องมีการปรับสภาพนะครับรถที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานของเจ้าของเก่ามาบ้างเล็กน้อยพวกนี้ฮะเห็นไหม นะเราต้องส่งส่งเก็บมานะผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับสี่เก้าเก้าลูกค้าไม่ได้ได้ไปสภาพแบบนี้ ผมเก็บให้รายละเอียดเนี่ยแบบว่าบอกเลยว่าเนี้ยบทุกจุดอย่างแน่นอน นะครับสีสวยทรงดีนะดีไซน์เขาจะค่อนข้างเตี้ยค่อนข้างแบนราบละ นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับล้อแม็กนะตามสไตล์รถเก๋งไซส์กลางนะขนาดห้ารูมาพร้อมกับยางปียี่สิบสองนะครับก็ใช้งานต่อได้อีกนะประมาณ สองถึงสาม ปีได้เลยนะครับแม็กขอบสิบหกหน้ายางสองศูนย์ห้าแก้มยางเบอร์ห้าห้านะครับหนานุ่มหน้ากว้างกำลังดีนะครับไม่ถือว่าใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ถือว่ายางหน้ายางเนี่ยบางเกินไปสภาพดีล้อแม็กไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาท นะครับสภาพถือว่าดีมากเดี๋ยวผมถ่ายเนี่ยให้ดูรอบคันเนี่ยเดี๋ยวอาอาจจะไม่ได้พูดในส่วนของตัวล้อแม็กอะไรเยอะพี่ดูตามกล้องที่เขาได้ถ่ายที่ผมได้ถ่ายได้เลยนะนะครับพิจารณาตามภาพได้เลยนะครับประมาณนี้ นะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับบอดี้เหลี่ยมสันมุมคมตรงเป๊ะสวยหมดรถไม่มีการโดนชนมาอย่างแน่นอนรับประกัน warranty นะครับถ้ามีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีนะครับซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เรารับประกัน warranty ให้เลย นะครับโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเป๊ะหมดนะครับจริงๆตรงนี้ผมไม่ต้องถ่ายเปิดให้ดูก็ได้เพราะว่าผมรับประกันนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับบริษัทเปิดมานานครับยี่สิบสี่ปีฉะนั้นเนี่ยสินค้าทุกสินค้าที่เอามาจำหน่ายนะนี่ขอย้ำนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดแข็งของทางเพชรยนต์เขาเลยคือเปิดมานานนะครับยี่สิบสี่ปีสองนะครับอยู่บนพื้นที่ดินของตัวเองเราไม่ได้เช่าเขาอยู่ฉะนั้นนะครับผ่านไปอีกสิบปียี่สิบปีนะครับทางบริษัทก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องของคุณภาพมาตรฐานเนี่ยแน่นอนฮะเราไม่มีไม่ทิ้งทอดทิ้งลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับราคาดีจับต้องได้สี่เก้าเก้าอ่ะมาดูกันต่อนะครับแผ่นเพจปีครบเลยปีสิบเก้านะครับหัวนงหัวน็อต ไม่มีขยับไม่มีการถอดเคาะทำสีภายในเบาะหนังนะครับปีสิบเก้าเนี่ยจะเป็นตัว two-tone นะแต่ว่าถ้าเป็นปียี่สิบเนี่ยจะเป็นสีดำทุกอย่างทั้งหมดแหละ นะครับนอกในซ้ายขวาประมาณนี้ สภาพเยี่ยมฮะ ล้อแม็กด้านหลังครับสวยงามไม่มีเบียดได้ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส นะครับโหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับส่วนตัวด้านท้ายนะครับตาไฟสวยงามนะครับผมไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวแต่อย่างใด ทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะครับแปดสามหนึ่งห้านะครับสภาพเนี่ยบอกเลยว่าพร้อมใช้แน่นอน เดี๋ยวดูท้ายกันนะครับว่าท้ายเนี่ยโดนชนหรือว่าโดนถอดเคาะทำสีมาไหมเดี๋ยวดูกัน นี่ฮะ อันนี้คือรถผ่อน แปดพัน แต่สภาพได้แบบนี้ฮะน็อตเนิร์ดไม่มีการถอดไม่มีขยับนะครับเชื่อผมว่าซื้อไปใช้ยังไงก็สบายใจนะครับสปอร์ตเบสอาร์คนะครับสวยงามซ้ายขวาเดิมหมด นะครับ หลุมยางอะไหล่ ฟิลเดอร์ฮะ นี่เลยครบถ้วนสมบูรณ์ ใครหาไว้ใช้อยู่จัดไปได้เลย นะครับแม่ลงแม่แรงยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบตามตำแหน่งเดิมเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านขวาครับสภาพแบบนี้เลย นี่ฮะ นี่เลย นะครับ ด้านขวาใสสวยงามใสกริบล้อแม็กไม่มีเบียด นะฮะดูได้นะครับตรวจเช็คได้เลย นะครับ ด้านหน้าก็ใสๆครับ แผงประตูล็อกดงล็อกเด็กกิ๊บไม่มีแต่งหักนะ ไม่มีชำรุดนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างทั้งหมด แอร์หลังมีมาให้แล้ว นะครับ ใครขี้ร้อนนะครับ นั่งอัลติสแถวหลังบอกเลยว่าสบายนะครับโฉมนี้นะครับ ช่วงล่างนุ่มด้วยนะครับ สติกเกอร์แรงดันลมยางครบสมบูรณ์นะครับ เดิมโรงงานภายในสวยใสนะสภาพดีนะเบาะเนี่ยทำเดี๋ยวผมทำการเช็ดล้างสปาให้นะอันนี้คือมันเพิ่งมานะครับ อาจจะมีคราบหมองๆบ้าง แต่ว่ามันไม่เคยมันไม่ได้ฉีกขาดเลย นะเลขไมล์มันแค่ เก้าหมื่น เท่านั้น นะครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะ อันนี้เป็นจุดอ่อนของตัว Toyota ตัว All New นะครับ หนังเขาทำมาบางมากนะ ทุกคันนะที่ถ่ายนะ ที่เข้ามานะ ตรงเนี้ยมันจะชำรุดหมดนะครับ มันจะลอกมันจะล่อนหมดนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติดูนะมันบางมากคุณผู้ชม อันนี้แกะให้ดูเลยนะ ตรงเนี้ยผมส่งหุ้มใหม่ทุกคัน นะครับ รถที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่มีตรงเนี้ยผมสั่งหุ้มใหม่หมดเลยนะ เอาเป็นหนังใหม่แบบอย่างดีให้เลยนะครับ ใช้ต่อยาวๆ แต่ว่าถ้าเป็นสเปคเดิมโรงงานมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้เรียนให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ นะถามว่าทำไมผมถึงรู้จริงหรือเปล่าโกหกหรือเปล่านี่ฮะอัปเดตผม ผมมี หกสิบเจ็ดสิบ คันนะโกดังสองโกดังสามสต็อกรวมเยอะมากนะจับรถทุกวันนะรถเข้าใหม่แบบไหนอะไรยังไงรู้หมดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วง นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นสามพันโล นะครับตัวนี้มีบลูทูธแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องเล่นเครื่องเสียง นะครับผมสามารถรับสายวางสายได้นะครับปกติ นะครับแอร์นะครับเป็นแสดงผลแบบ แอล อี ดี นะครับได้เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะครับ push start มีมาแล้ว นะ แล้วก็เกียร์นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเจ็ด speed แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับเรื่องความทนทานเครื่องเกียร์จบฮะโตโยต้าทนแน่นอนเอาไปใช้ยาวๆนะครับสเปคแบบนี้นะครับห้องเครื่องไปดูกัน ก่อนล้างจะเป็นอย่างไรนะครับไอ้เรื่องความสะอาดเนี่ยไม่ห่วงหรอกเราดูโครงสร้างกันก่อน นะว่ามันเดิมไหมนะครับ อันนี้เดิม น็อตเนิร์ดไม่ถอดไม่ขยับเลย นะครับฝากระโปรงบางๆนะครับผมรอยเหรียญบงเหรียญบาทเนี่ยอยู่ครบสมบูรณ์เลยสติกเกอร์ครบๆนะครับพร้อมใช้ ร่องในซ้ายขวาเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ นี่เลย นะหัวนงหัวน็อตคานด้านหน้าซ้ายขวาให้ดูชัดเจนนะ นะครับเดิมๆใครหาไว้ใช้จัดไปนะครับฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่า แปดพันเจ็ดร้อย นะครับรายได้เนี่ยประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน จบเลยนะได้โฉมนิวไปขับเลย นะครับจบๆสวยๆนะครับย้ำราคาอีกรอบครับคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับสีสวยๆสีพิเศษได้รถเลขไมล์ เก้าหมื่น โลไว้ใช้สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ